ฉลองพระองค์เต็มยศเมื่อครั้งเป็นนายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่หนึ่งในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ในห้องจัดแสดงเครื่องราชอิสริยภรณ์ร่วมกับพระมาลาและฉลองพระบาทถูกจัดแสดงไว้อย่างงดงามภายในพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณในสมัยที่รัชกาลที่เจ็ดขึ้นครองราชย์ ไม่เพียงแต่ฉลองพระองค์เท่านั้นภายในห้องจัดแสดงชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ยังนำเสนอสถานที่สำคัญและพระกรณียกิจด้านต่างๆรวมไปถึงพระราชประวัติก่อนการเสด็จขึ้นครองราชย์พระราชจริยวัตร พระราชประวัติหลังสละราชสมบัติจนกระทั่งเสด็จสวรรคตของพระองค์ นายวิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเปิดเผยว่าแม้ภายในพิพิธภัณฑ์จะเป็นเรื่องราวในสมัยอดีต แต่ได้มีการร้อยเรียงเรื่องราวของพระองค์ให้ดูเข้าใจได้ง่ายและเข้าถึงได้มากขึ้นเพื่อให้ประชาชนที่เข้าชมได้น้อมนำเรื่องราวในรัชสมัยมาเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต
ประชาชนทั่วไปถ้าเข้ามาชมเนี่ยก็จะได้รู้ถึงพิพิธภัณฑ์การเมืองการปกครองไทยนะครับได้เห็นประหลัดประวัติของเครื่องราชยาภรณ์ทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์ คณะรัฐมนตรี แล้วก็ได้รู้ประวัติเครื่องราชยาภรณ์ที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานให้กับ คนที่ทำคุณงามความดีให้ประเทศชาติ หรือข้าราชการที่รับราชการนะอันนี้ก็จะเป็นประวัติที่สำคัญงั้นถ้าเข้ามาพิพิธภัณฑ์ก็จะได้ชมหลายๆเรื่องพร้อมกันณที่นี้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวถือเป็นพิพิธภัณฑ์พระมหากษัตริย์แห่งแรกที่สมบูรณ์แบบที่สุดตั้งอยู่ที่อาคารอนุรักษ์กรมโยธาธิการเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศเขตพระนคร สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมตามแบบสมัยในรัชกาลที่ หกถึงเจ็ด สถาบันพระปกเกล้าได้บูรณะขึ้นเพื่อจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ของรัชกาลที่เจ็ด องค์ปฐมกษัตริย์ของไทย ปัฐพงศ์สุขผลธรรมถ่ายภาพ ปวีณารัตนญาติ NewsConnect Channel รายงาน